โปรโมชั่นยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ จะประชาสัมพันธ์ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล เมื่อเรา ทำผ้าป่าลอยฟ้า100 บาท พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์นันกันไทยพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมโชคดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปจะบุญโยมเจ้าขาเพียง ไปรับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญเจ้าค่ะ อาสาธุสาธุมากันละเป็นระยะระยะเลยเจ้าค่ะ ผ้าป่าลอยฟ้า อยากได้ผ้ายันกันภัย โชคดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปเจ้าค่ะสาธุเพียงรับไปรับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญเจ้าค่ะอาทยอยกันเข้ามาพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเม อย่าเจ็บ โชคดีมีชัยอย่าเจ็บอย่าจน ถูกหวยรวยรางวัลปีใหม่นี้สาธุสาธุสาธุเที่ยงไปรับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญเหรียญหลวงพ่อนันรุ่นแรกเจ้าค่ะพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมสาธุสาธุเที่ยงไปรับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญเจ้าค่ะ อาทยอยเข้ามาพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเม ใหม่อีกแล้ว ต้องฟังบุญร้อย จ้าโอ้สิงทองมีสิ่งแน่นอนกลัวไม่จะขาดเสียพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเม โชค มาเรามาทำบุญแล้วรองเราอยากอาตมาภาพจะชี้ทางออกบอกทางบุญให้ กับบรรดาญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญ แล้วคุณโยมจะถือ จะมีโพเงินโพทอง เราติดตัวเข้าไปข้างในก็มีประโยชน์ เนาะมันเพราะคุณของแม่ เราก็ติดให้แม่สักหนึ่งใบนะเจ้าค่ะ เนาะ เราติดให้แม่สักหนึ่งใบ คุณแม่แสวงบุญแน่นอน เนาะเพราะอาตมาภาพ ตอนนี้ทางเจ้าคณะตำบลตาคี ได้ส่งอาตมาภาพมาช่วยที่นี่จะสาธุเจ้าข้าเจริญพรรุ่นแรก เป็นเหรียญเมตตามหานิยม เอาไปติดตัวแคล้วคลาดปลอดภัยนะเจ้าค่ะ เราจะชี้ทางออกบอกทางบุญกันไปเป็นระยะระยะ ตอนนี้บรรดาญาติโยมสาธุชนก็หลั่งไหลเทมา เหมือนน้ำพระคงคาไหลมาไม่ขาดสาย ค่อยๆไหลมากันเลยจ้ะ มาทางนี้ มาต่อแบงค์แข่งบุญกันเจ้าค่ะ เนาะมาต่อแบงค์แข่งบุญกัน100 บาท จะได้รับผ้ายันกันภัยธรรมปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมแก้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยตลอดปีและตลอดเมสังฆังปสิทธิเมแก้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยถูกหวยรวยรางวัลนะจ๊ะสาธุเยี่ยมไปรับพระพุทธเจ้าแล้วก็ทุกคนอีกนะจ๊ะ เราระลึกนึกถึงพระคุณของพ่อ เราระลึกนึกถึงพระคุณของแม่ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูเรามานะ หมดลมไปเท่าไหร่เราไม่รู้เราก็คงหมดไว้เป็นแสนๆคุณแม่ยังไม่หมดเลยแต่วันนี้เรามีโอกาสแล้วจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณน้อง เรามีโอกาสแล้วเราจะมาตอบแทนพระคุณของคุณพ่อ พระคุณของคุณแม่ เรารักพ่อเองให้พ่อสักหนึ่งใบ รักคุณแม่เองให้คุณแม่สักหนึ่งใบจากคุณแม่เจ้าขาค่อยๆเจ้าขาค่อยๆเดินไป เนาะมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ มาทำบุญที่วัดห้วยหอมของเราแห่งนี้ จะไม่ต่ำกว่าคนจะไม่จนกว่าใคร ร่ำรวยถูกหวยรวยรางวัลกันทุกเรา เนาะก็ขอเชิญเจริญศรัทธา ธรรมดาสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล ที่หลั่งไหลเข้ามาสู่เนื้อนาบุญ ราบุญรากุศล ของวัดห้วยหอมของเราแห่งนี้เลย อย่านั้นอย่าช้าที่อยู่ใหญ่ เข้ามาสู่กองอำนวยการทางซ้ายและขวา เข้ามาสู่ทางออกบอกทางบุญเพลินเนาะสำหรับบุญสุดท้องเนาะสุดท้ายก็คืออะไรนะเจ้าขาคุณโยม อาตมาภาพจะชี้ทางออกบอกทางบุญให้ บุญสุดท้ายก็คือสังฆทาน สังฆทานเป็นอาหารทิพย์เจ้าค่ะ สังฆทานนั้นเป็นอาหารทิพย์ เรามีโอกาสได้อุทิศให้กับ สัมภเวสี ผีไม่มีญาติ เรามีโอกาสแล้วนะเจ้าค่ะ เรามีโอกาสที่เดินทางมาทำบุญที่นี่ มาทำบุญที่วัดห้วยหอมของเราแห่งนี้ มีโอกาสมีกองบุญหลายๆกองบุญ ก็ฟังโฆษกบรรยาย ไปกันเรื่อยๆกองบุญหลายๆกองบุญนั้น ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธา ของมันที่ตั้ง เอาสตางค์มาเป็นที่สองรองศรัทธา เนาะมีเท่าไหร่เราใส่ไปเท่านั้นเลยจ้าคุณโยมเจ้าขา มาตะกี้อาตมาพูดถึงอาหารทิพย์ เรามีโอกาสแล้วเราทำสังฆทานสักคนละชุด เรามีไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะทำสักเท่าไหร่ เรามีเท่าไหร่เราใส่ไปเท่านั้นนะเจ้าค่ะ พุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเมเจริญพร ไปรับเหรียญมงคลอุดมนี้อีกหนึ่งเหรียญเจ้าค่ะ ไปรับเหรียญ มารับผ้ายันกันภัยไปหนึ่งผืนมาทางนี้เลยเจ้าค่ะก็มาเลยเจ้าค่ะพุทธังปฏิทิเมธัมมังปฏิทิเมสังฆังปฏิทิเม โชคดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปสาธุเจริญพรสาธุเจ้าค่ะไปทางด้านซ้ายเลยเจ้าค่ะไปที่วัตถุมงคลรับอีกหนึ่งเหรียญในเจ้าค่ะ พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิ พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม โชคดีมีชัยร่ำรวยถูกหวยรวยรางวัลกันสาหนึ่งเหรียญค่ะสาธุเจ้าค่ะเนาะมาทางนี้เจ้าค่ะอู้ชื่นใจ เนาะ อาตมายอมเดินตากแดด สังฆบูชามหาโภควโห ติโรคนาทัง อภิปูโยมเจ้าขาทั้งคุณโยมพ่อโยมแม่ โยมหนูโยมน้อยมาเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่ชูนาคใหม่กันหนึ่งองค์หนึ่งชุดเป็น100 บาทได้ไว้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ในพระอุโบสถเนาะคุณโยมเจ้าขาที่มีผ้าสามสีมานีสามผืนมามี standby อีกหนึ่งอัน เนาะเตรียมไว้หลายๆอัน เนาะ standby